เด้อสวัสดีสมาชิกช่องสาระจับฉ่าย2นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนทำการกดไลค์และกดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้า ได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเราเด้อ วันนี้เราก็จะเป็นวันที่ 24 นะคะลาว VIP วันที่ 24 เราจะให้ทุกคนวิ่งและลูดนะคะ ตัวเด่น 1 กับ 4 กับ 6 นะ ให้ทุกคนทำการจับมัดให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างเด้อจ้ะ ชุดเจาะของเราจะเป็น 4 7 4 8 แล้วก็ 49 นะคะ เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้ ฟันเม็ดเดียววิ่งบนลูดล่างก็คือ 4 ตัวเดียวเด้อจ้า ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ VIP นะคะ วันที่ 24 ให้ทุกคนวิ่งและลูดนะคะ ตัวเด่นคือ 0 3 นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ เลขชุดเจาะให้เป็น 3 4 3 5 3 6 นะคะ แล้วก็ 306 นะคะ แล้วก็ ฟันวิ่งบนรูดร่างตัวเดียวให้เป็น 3 เลยเด้อจ้ะ ต่อมาจะเป็น ดาวโจนส์นะคะ VIP วันที่ 25 นะคะ จะให้ทุกคนวิ่งและลูดนะคะ ตัวเด่น 8 กับ 2 นะ ให้วิ่งและลูดนะ เลือกเอาเด้อจ้ะ แล้วก็ให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดเลยเด้อ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างเด้อจ้ะ ชุดเจาะให้เป็น 8 3 8 4 8 5 เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยเด้อจ้ะ ฟันนะคะวิ่งบนรูดร่างตัวเดียวให้เป็น 8 เด้อทุกคนนะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์นะคะ วันที่ 25 ให้ทุกคนวิ่งและลูดนะคะ 8 แล้วก็ 2 นะคะ 8 2 คือตัวเด่นนะ เลือกเอาว่าจะวิ่งหรือจะลูดนะคะ ตัวไหนก็ได้นะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ตัวเจาะเป็นชุดเป็น 2 3 2 4 2 5 เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยเด้อจ้ะ แล้วเราฟันเม็ดเดียววิ่งบนรูดร่างก็คือ 2 เด้อทุกคนนะ ต่อมาจะเป็น ดาวโจนส์ปกติเด้อนะคะ ให้ทุกคนวิ่งแล้วลูดนะ 0 กับ 7 คือตัวเด่นให้ทุกคนเลือกเอาว่าจะเอา 0 หรือจะเอา 7 ไปวิ่งและลูดนะ ตัวนี้จะเป็นชุดจับวินนะ จะให้วินให้หมดจะได้เด่น 2 ตัวบนล่างเด้อจ้ะ ชุดเจาะคือ 08 09 แล้วก็ 01 นะ เลข 3 ตัวก็จะให้เป็นดังนี้เลยเด้อ แล้วก็ฟันวิ่งบนรูดร่างตัวเดียวให้เป็น 0 เด้อจ้านะคะ และอย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีเด้อทุกคนนะคะ ก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ว่าช่องทางเก่าที่เป็นสาระจับฉ่ายอะของช่องเก่ามันเขาถูกระงับไว้ 7 วันนะคะ ก็เลยมาเปิดช่องใหม่นะ คือสาระจับฉ่าย 2 นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ